สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะมาเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนั่นเอง เพราะว่าจอยไว้ผมยาวมาก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะ จอยเป็นคนที่ผม เส้นเล็กอะค่ะ แล้วก็เอาไว้ผมยาวแล้วอะรู้สึกว่าผมมันแบบ ฟีบเล็กๆอะค่ะ ก็เลยคิดดีกว่าว่าเดี๋ยวเราจะมาตัดผมสั้นกัน ซึ่งเตรียมอุปกรณ์ค่ะ มีกรรไกร มีหวี แล้วก็ยางมัดผมที่แน่นๆนั่นเองจ้า เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเริ่มกันก่อนเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็แบ่งผมนะคะ ตามที่เราต้องการเลยว่าเราอยากจะแสกด้านซ้าย ด้านขวา หรือว่าตรงกลางนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการถนัดนะคะ ในการแบบเป๋ผม <laughs> ที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง คือจอยจะเลือกตรงกลางนั่นเองนะคะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะให้ผมด้านข้างที่แยกออกมาเนี่ยก็จะมีความยาวที่เท่าๆกันนั่นเองค่ะ แล้วพอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ จอยก็จะลองรัดผม แล้วก็ลองประมาณดูว่าเวลาเราตัดแล้วเนี่ยผม <laughs> โอ๊ย ติด <laughs> ติดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาลองมัดกันใหม่นะ เพราะว่าความสั้นของแต่ละคนก็จะชอบไม่เท่ากันนะคะ จอยก็จะวัดให้ว่าถ้าอยากจะได้ด้านหลังที่ยาวไล่ระดับลงมานะคะ ยาวก็มัดขึ้นสูง ยาวปานกลางก็มัดตรงกลางนะคะ ของจอยอยากจะได้ข้างล่างข้างหลังนะคะ ที่สั้นนิดนึง เวลาแบบ ทำงานเหงื่อออกเนี่ยค่ะ จะได้ไม่ต้องร้อนที่ท้ายทอยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะตัดโดยการที่มัดผมไว้ต่ำนั่นเองค่ะ เราก็จะมัดผมนะคะ ชั้นแรกให้แน่นเลยนะคะ แบบนี้ มัดชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ มัดให้แน่นนะ แล้วเราก็มาเริ่มมัดชั้นที่2นะคะ คือท่อนที่2ที่เราจะตัดออกไปนั่นเองนะคะ จอยก็จะมัดแน่นๆด้วยเช่นเดียวกัน มัดแบบนี้เลย เมื่อมัดเสร็จแล้วเราเริ่มเลยค่ะ ก็จะตัดนะคะ ระหว่างที่เรามัดเข้าไว้นะคะ ชั้น1และชั้น2ระหว่างกลางกึ่งกลางนะคะ ตัดไปเลย ค่อยๆตัดนะคะ ทีละน้อยนะคะ คือว่าผมของแต่ละคนเนี่ยจะมีความหนาที่แตกต่างกัน แต่ของจอยตัดง่ายมากๆเลย ตัดไปกึบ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 เนี่ยนะคะ นี่จะหลุดแล้วเหลืออีกนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยเกร็งมาก <laughs> นี่เรียบร้อยออกมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นอยู่เดี๋ยวเรามาแกะผมนะคะเราก็มาดูกันว่าผมที่เราตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ของจอยจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบมัดหน่อยได้นะคะ นี่ไงด้านหน้าก็จะยาวประมาณนี้ ออกมาแล้ว 1 2 3 ฮึบ <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาแต่งผมให้เท่าๆกัน เพราะว่าจอยเอาไว้ผมหน้ายาวใช่ไหม จอยก็จะเล็มๆผมหน้านะคะ ให้เท่าๆกันโดยการใช้ปลายกรรไกรซอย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 นิดนึงค่ะ เมื่อเราซอยนะคะ ปลายผมที่เราดูในระดับที่มันพอเหมาะแล้วนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ของจอยจะเป็นผมสไลด์แบบบ๊อบนะคะ ก็คือด้านหลังนะคะจะไม่ยาวมาก แต่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบผมยาวๆ เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ รู้สึกโล่งสบายมากๆเลยในรอบ 4 ปีในการตัดผมสั้นเอง เรามาเปลี่ยนลุคกันในช่วงโควิดนะคะ ไม่ต้องไปร้านตัดผมตัดเองได้สบายๆเลย <laughs> ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ห่างไกลจากโรคที่กำลังอยู่ในสถานการณ์นี้นั่นเองนะคะ ผมของจอยที่ตัดออกไปนะคะ ก็จะนำไปบริจาคค่ะ ถึงจะไม่มากก็ได้บุญร่วมกันนั่นเองนะคะ ใส่ใจสุขภาพไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ